สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ วันนี้ก็มาขึ้นของอีกแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้อง ขึ้นของเต็มคันรถแล้วนะคะ ก็พร้อมเดินทางจะกลับแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็มาขึ้นของอยู่ที่ อำเภออากาศอำนวยนะคะพ่อแม่พี่น้อง อำเภออากาศอำนวยนะคะ อันนี้คือขึ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมจะเดินทางกลับแล้ว เต็มคันรถแล้ว เมื่อวานนี้ก็ได้3 ตันกว่านะคะ วันนี้ก็ คงจะได้เหมือนเดิมนะคะพ่อแม่พี่น้อง วันนี้แดดจ้านะคะ แดดจ้า แดดจ้า บรรยากาศยามแลงพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็4 โมงกว่าแล้วเด้อค่ะเด้อ พร้อมเดินทางกลับแล้วนะคะ พลาสติกรวมพ่อแม่พี่น้องเลย พลาสติกรวมนะคะ 2 วันซ้อนแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้อง ที่ป้าอรนะคะ ออกมาเอาของนะคะ ที่อำเภออากาศอำนวยนะคะพ่อแม่พี่น้อง สูงมาก 3 ตันกว่าอยู่แล้วนะคะ วันนี้ก็ ตรงโน้นนะคะ ที่พวกเรานะคะ ช่วยกันนะคะ ขึ้นของนะคะจนเสร็จ เต็มคันรถแล้วก็พร้อมที่จะเดินทางกลับแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้อง บรรยากาศแดดจ้า ฮ้อนฮ้อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมือนี่ฮ้อนคักฮ้อนแน่ ตากแดดอยู่กลางแดดเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องมือนี่ขึ้นของ เมื่อวานนี่มีโฮมอยู่ มือนี่แดดคักแดดแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก่อนก็ขอบคุณนะคะ ดูคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ก็พร้อมที่จะเดินทางกลับแล้วนะคะ เราเจอกันคลิปหน้านะคะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาเอาอยู่บ้านนอกมื้อนี้ เมื่อวานนี่ไปเอาอยู่ในเมือง ในเมืองอากาศอำนวย มื้อนี้อยู่บ้านนอกมื้อนี้
เมื่อวานก็อยู่ฝั่งนี้
<laughs> ประมาณนี้ค่ะทุกคน ฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะพ่อแม่พี่น้อง แดดทั้งห้วยตา